การต่อรองคือการแลกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะต่อรองเก่งเราก็ต้องรู้ว่าอะไรแลกเปลี่ยนได้บ้างใช่ไหมครับ ในโลกของการต่อรองเนี่ยเราเรียกไอ้สิ่งที่แลกเปลี่ยนได้เนี่ยว่าชิป ชิปก็คือเหมือนนึกถึงเหรียญกลมๆที่เป็นพลาสติกแล้วกันเวลาที่เราเล่นเกมพวกนี้นะ งั้นถ้าเรามีชิปเยอะๆเนี่ยเราก็จะมีโอกาสต่อรองชนะได้มากขึ้น คราวนี้บางกรณีเนี่ยชิปมันไม่มีใช่ไหมเราก็สามารถที่จะสร้างชิปขึ้นมาได้เอง อย่างยกตัวอย่างกรณีของประธานาธิบดีทรัมป์เป็นต้นนะครับ ก็ผมไม่ได้บอกว่าผมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเขาทำดีหรือทำไม่ดี อันนี้ไม่ได้พูดถึงเลยนะ แต่ถ้าพูดถึงว่าในแง่ของการเป็นนักต่อรองเนี่ยเขาเป็นนักต่อรองที่เก่งมากนะ เพราะว่าเดิมทีเขาไม่มีชิปอะไรเลย แต่อยู่ดีๆเขาก็ประกาศว่าเขาจะขึ้นภาษีของทุกประเทศเลย พอประกาศขึ้นภาษีปุ๊บเนี่ย คนก็แตกตื่นมากเลย เพราะว่าก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันมีผลกระทบต่อประเทศของเขาแล้วใช่ไหมครับ เหมือนของเราเหมือนกันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเริ่มต้นก็คือทุกคนก็ต้องเข้าไปต่อรองกับเขา จากเดิมทีเนี่ยมันไม่ต้องต่อรองอะไรเลย อยู่ดีๆก็ต้องไปต่อรอง พอต่อรองเสร็จปุ๊บอ่ะอย่างสมมติยกตัวอย่างเวียดนามเขาประกาศว่า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แล้วก็ไปต่อรองต่อรองไปมาเนี่ยลดลงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกสิ่งที่เขาได้ก็คือว่าเขาอะสามารถเข้าไปในตลาดเวียดนามโดยที่ไม่ต้องจ่ายภาษีเลยนะ ก็เป็นการที่แบบอยู่ดีๆเนี่ยก็ไปสร้างชิปขึ้นมาแล้วก็เอาชิปนี้มาต่อรอง เพราะนั้นถ้าคุณอยากจะต่อรองให้เก่งต่อรองให้ดีเนี่ยเราก็ต้องมีสิ่งที่ต่อรองได้คือเรียกว่าชิปเยอะๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการต่อรองให้ชนะในทุกสถานการณ์เลย